ทำไอติมผลไม้ 100% ด้วยเครื่อง Hurom รุ่น H320N นะครับ จะมีวิธีการทำอย่างไรบ้าง มาติดตามชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ จาก Juicer Club อุปกรณ์ประกอบด้วยถ้วยสำหรับทำไอติม เกลียว โถใส่ผักผลไม้ และโถแยกน้ำแยกกาก ในส่วนของโถแยกน้ำแยกกาก เราต้องนำซีลช่องกากออกก่อนนะครับ เพราะว่าไอติมของเราจะออกที่ช่องกากนะครับ ปลดเข็มขัดลงมาครับ แล้วก็ดึงซีลช่องกากออก แล้วก็พับนะครับ ด้านหลังจะมีตัวล็อกซีลอยู่นะครับ เราก็ดึงซีลออกจากตัวล็อกครับ แล้วก็ปิดเข้าไปเหมือนเดิมครับ จากนั้นนำถ้วยทำไอติมมาวางนะครับ เคี่ยวใหญ่ก็ตรงกับเคี่ยวใหญ่นะครับ วางลงไป ต่อไปก็เกลียวครับ วางแล้วก็ กดให้จมนะครับ นำฝามาปิดครับ หมุนให้เข้าล็อก ผมเตรียมผลไม้แช่แข็งหรือว่าฟรีซไว้นะครับ ในครั้งนี้ก็จะประกอบไปด้วย mix berry นะครับ ขนุน แล้วก็กล้วยน้ำว้าครับนำมาใส่ในเครื่อง Hurom 320N ได้เลยครับ ไอติมผลไม้ 100% นะครับ ก็ทยอยออกมาเรื่อยๆครับ หลังจากที่ชิ้นสุดท้ายเขาลงไปที่ห้องคั้นแล้วนะครับ เราก็เปิดเครื่องต่อไป จนกว่า ไอติมผลไม้ของเราจะหยุด คายออกมานะครับ ไอติมผลไม้ 100% ครับ ลองชิมดูสักนิดนะครับ รสชาติดีมากๆครับ ลองไปทำทานดูนะครับ อย่าลืมนะครับ การดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวัน ดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก สวัสดีครับ